สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JK.PT Channel กันอีกครั้งนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ เก้า เอ่อ สิบ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มีบอลเตะอีกแล้วนะครับ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้เป็นเสาร์อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่จะไปเตะฟุตบอลโลกนะครับ ก็จะเป็นวีคที่ สิบหก นะครับ ก็วีคที่ สิบเจ็ด ก็นู่นอีกทีนะครับ คริสต์มาสเลย ยี่สิบหก ธันวานะครับ เพราะฉะนั้นก็ส่งท้ายก่อนไปฟุตบอลโลกนะครับ บอลโลก อาจจะไปทำคลิปเกี่ยวกับฟุตบอลโลกนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ก็ไปดูว่าเราจะจัดทีมยังไงนะครับ ก็วันอาทิตย์ เอ้ย วันเสาร์นะครับ แมนซิตี้พบเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เป็นทุ่มครึ่ง บอร์นมัธพบกับเอเวอร์ตันนะครับ ลิเวอร์พูลพบกับเซาท์แฮมป์ตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์พบคริสตัลพาเลซ สเปอร์พบกับลีดนะครับ เวสต์แฮมพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลคู่นี้น่าน่าสนใจนะ นิวคาสเซิลอันดับสามนะครับ พบกับเชลซี เชลซีอันดับสี่ใช่ไหม แล้วก็วูฟพบกับอาร์เซนอลวันอาทิตย์นะครับ ไบรตันพบกับแอสตันวิลล่า ฟูลแลมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็บิ๊กแมตช์ของ week นี้น่าจะเป็นคู่ไหนดีครับ ไม่มีนะ ไม่ได้ทีมใหญ่ ก็ อืม ก็มาจัดตัวกันเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ดูจากข่าวในแฟนตาซีนะ เขาก็บอกว่าเลือกใครกัปตันดีเนาะ week นี้ ในนี้ก็เหมือนจะแนะนำว่า เออ เคนดีไหม ซาร่าดีไหมนะครับ ก็ไปดูว่าสเปอร์เจออะไรครับ สเปอร์เจอลีดก็น่าจะดีนะ ลิเวอร์พูลเจออะไร ลิเวอร์พูลเจอกับเซาท์แฮมป์ตันเล่นในบ้านทั้งคู่นะครับ ก็แล้วแต่เลยครับ ทีนี้ก็มาดูของเราแล้วกันนะว่าเราจะจัดยังไงนะครับ ผมมีเดอะบอยนะครับ แมนซิตี้ยังไงผมต้องมีนะครับ กันชินะครับ แล้วก็โฟเดนนะครับ คนหนึ่งที่เราต้องกลับมาก็คือฮาแลนด์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาฮาแลนด์กลับมานะครับ เพราะว่าเคนเราก็มีแล้วนะครับ อ่า วิลสันเราไม่เอานะฮะ เราก็ <laughs> ที่เหลือนะครับ เจ็บอะไรบ้างก็ว่าไปครับ ก็ไปจัดตัวเลยครับ ผม transfer ก่อนเลยนะครับ เอ่อ ผมเปลี่ยนสองตัวทุกอาทิตย์นะ ผมก็เอาโฟเดนออกนะครับ เพราะว่าอาจจะลงบ้างไม่ลงบ้างนะ เห็นไหม ถ้าดูย้อนหลังเนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ได้ลงเต็มนะครับ ผมเอาโฟเดนออกนะครับ แล้วผมก็เอาวิลสันซึ่งป่วยนะครับ ไม่สบายนะครับ ออกนะครับ คนหนึ่ง ผมก็จะเอาฮาแลนด์เข้ามาได้แล้วนะครับ ฮาแลนด์นี่ก็แพงหน่อย สิบสองจุดสอง นะครับ ซึ่งฮาแลนด์ยิงแน่ๆครับ <laughs> แล้วก็เหลืออยู่ สามจุดหก ไม่พอนะ <laughs> เจ้าจอร์จ ไม่พอนะครับ ไม่พอทำไงครับ เอาซานโชออกอีกคนเปลี่ยนสามเลยครับ เอ่อเป็น สิบจุดห้า สิบจุดแปด สิบจุดแปด กองกลางนะครับ สิบจุดแปด กองกลางมิดฟิลด์ สิบจุดแปด ได้แค่ห้าคนละห้าหรือคนละหกแค่นี้นะครับ ก็จะมีใครครับไบรตันมีกรอฟมีซาก้าอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็เลือกได้นะ เพราะว่าเรา คันเซโลเราไม่มี กาเบียล กองหลัง กองกลางวิเซน คิวต้าอันนี้ที่เขาแนะนำนะอันนี้มาลองดูบ้างว่าเอาใคร ทอสาดทอสาดเรามีแล้วนะมาร์ติเนลลี่ก็มีแล้วรัชฟอร์ดแพงไปนะครับ อ่าอามิลอนนะครับอามิลอนเจอเชลซีใช่ไหม ผมว่าตอนนี้ไอ้เนี่ยมันมาแรงนะนิวคาสเซิลเพราะฉะนั้นน่าจะต้องมีไว้นะครับ นี้มีทิปเปียแล้ว เฮนเดอร์สันนี่อยู่ฟอเรสนะครับ ทิปเปียเอ่อผมจริงๆเอาเข้าได้นะผมก็เอา พอดูราคาอย่างนี้มันจะผมเอาคนนิวคาสเซิลหนึ่งคนก่อนแล้วกันนะ ขอเลือกนิวคาสเซิลซึ่งผมก็เลือกเอ่อคนไหนอะ เอ๊ะทำไมไม่มีวะหรือว่ามันแพงไป <laughs> ขอขึ้นมาหน่อยปึ๊บอ่าอมิรอนมัน ห้าจุดแปด แล้วโอเคถ้าผมว่าก็เหลือ ห้า ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ มันก็จะได้ น้อยละซาก้ายัง ห้าจุดหนึ่ง เลยนะ อ่าคนนี้ครับ ฟูลแลมเนี่ยคนนี้ต้องมีใช่คนหนึ่งฟูลแลม แอนเดียสนะครับเพิ่มเข้าไป ก็จริงๆในนี้ก็แนะนำไหม แต่ผมเป็นหลายคนเขาเลือกตัวนี้นะตัว ฟูลแลมตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรนะขอดูชื่อที อ่ารู้สึกเหมือนจะเคยอยู่วัตฟอร์ดวะคนนี้ แอนเดรียฮาโบเพียร่าอ่าเพียร่าใช่ ก็ได้ไปห้าสิบเก้าแต้มนะ ยิงไปสอง คือประเด็นคือถูกนั่นเองนะครับ สี่จุดหก เองนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนไปสี่ตัวเลยใช่ไหม สี่หรือสาม สามอ่ะเปลี่ยนไปสามตัวนะครับ อ่ะเปลี่ยนไปสามตัวเสียไปแปดแต้มนะครับ แต่ว่าตังพอโอเคผมเซฟประมาณนี้นะครับ ก็เราใช้ไปหมดแล้วทุกอย่างนะครับก็ confirm transfer ไปนะครับอันนี้รอไปจนถึงบอลโลกหลังบอลโลกเลยนะถึงจะมาเปลี่ยนอีกทีได้ ก็ผู้รักษาประตูผมให้เฮนเดอร์สันนะครับ เฮนเดอร์สันซึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับคริสตัลพาเลซนะกองหลังผม เพลิซิตซึ่งนัดที่แล้วไปเล่นหน้านะคู่เฮอริเคน ก็ของหลายคนก็เป็นไว้นะครับไว้ของอาร์เซนอลนะครับเบนจามินไว้นะครับเบนไว้ ก็ทิปเปียแล้วก็อาคันจิของ แมนซิตี้นะครับแล้วก็กองกลางก็จะเป็นโทซาร์นะครับมาร์ติเนลลี่อามิลอนเดอะบรอยนะครับกองหน้าก็จะเป็นเคนแล้วก็ฮัสแลนด์นะครับโอ้โหนี่สุดยอดเลยนะ ทีมถือว่าใช้ได้เลย โอ้โห นี่ไอคนที่เปลี่ยนมา <laughs> คนที่เปลี่ยนมานี่ยังไม่ได้ลงเลยนะ เพราะว่ามันดีมากอยู่แล้วนะ โอ้จะเอาใครออกยังไม่รู้ โอ้โห แต่อันนี้มันเจอแมนยูไงโอเค เป็นสำรองนะเผื่อนะครับ ก็เป็นซานเชสสำรองนะครับ แล้วก็ แอนเดรียสคูกิล่าแล้วก็ จอห์นสันนะครับ ทีนี้ อืม เฮนเดอร์สันกับซานเชสผมเอาเฮนเดอร์สันนะ เจอคริสตัลพาเลซอันนี้เจอแอสตันวิลล่าโอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะ ทีมใช้ได้เลย ก็ ไอ้กัปตันก็ต้องเป็นฮาแลนด์นะครับอันนี้ ทีนี้เคนก็อาจจะเป็น รองกัปตันนะ โอเควันนัดที่แล้ว นัดที่แล้วยิงไหม แล้วเจอลิเวอร์พูล ไม่ได้ยิงใช่ไหมโอเค อ๋อ ยิงด้วยหนึ่งลูก โอเค โอเค ก็เคนกับฮาแลนด์นะครับ แล้วก็เดอะบอยพวกนี้ก็ น่าจะได้ลงหมดนะฮามิลลอน แล้วก็มาร์ติเนลลี่ แล้วก็ทอสซาโอเค ถือเป็นทีมทีมใช้ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ week นี้ก็ แบบไวๆนะครับ ไม่เกินสิบนาที ก็เดี๋ยวอาจจะ week นี้ week หน้า อ่า week นี้ week สุดท้ายแล้วก็ผ่านไปอีกเดือนหนึ่งแล้วก็มาเจอกันอีกทีนะครับ หรือว่าอาจจะมีฟุตบอลโลกมาคั่นนะครับ แล้วเดี๋ยวดูกันอีกที ก็ดูบอลให้สนุกนะครับ มีความสุขกับการดูฟุตบอลแล้วก็เล่นเกม Fantasy Premier League นะครับ สำหรับปีนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JK.PT Channel JK.PT Channel หกสิบสอง คนแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ